สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พาทุกคนมาที่ตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาดูอาคารพาณิชย์และสิ่งปลูกสร้างเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางวานะครับ เราขายสองล้านเจ็ดแสนรวมโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาตลาดที่ซื้อขายกันก็อยู่ที่สามล้านห้าถึงสี่ล้าน ที่ดินอยู่ในตัวอำเภอเดินทางสะดวกนะครับ แล้วก็ทำเลนี้คนอาศัยอยู่เยอะมาก เหมาะสำหรับเปิดร้านค้าขาย ตั้งสำนักงานหรือว่าปล่อยให้เช่านะครับ ปัจจุบันก็มีผู้เช่าอยู่นะครับ ขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไป นักลงทุนหรือคนที่อยากจะทำอสังหาซื้อเก็บไว้หรือว่ารีโนเวทขายก็คุ้ม แนะนำตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ ทำเลตรงนี้นะครับก็อยู่ใกล้ตลาดทุ่งเสี้ยวนะครับ เป็นถนนหลักเส้นเชียงใหม่หางดงนะครับ ความกว้างของที่ดินประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบสอง เมตร ภายในอาคารก็จะเป็น สอง ชั้นครึ่งนะครับ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สภาพโครงสร้างดียังไม่โทรมนะครับ ทาสีตกแต่งรีโนเวทอีกนิดหน่อยก็สวยแล้วนะครับ เรามาดูทำเลที่ดินกันนะครับ จากที่ดินแปลงนี้ไปตลาดสดทุ่งเสี้ยวเซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ไปโรงเรียนบ้านทุ่งเสี้ยวประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ไปโรงพยาบาลสันป่าตองประมาณ ห้า กิโลเมตร ไปที่ว่าการอำเภอสันป่าตองประมาณ แปด กิโลเมตร ไปสนามบินเชียงใหม่ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร แล้วก็เข้าตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ อยู่ในโซนที่ดีเหมาะสำหรับทำค้าขายหรือว่าปล่อยเช่า การเดินทางนี่สะดวกนะครับ จะเข้าตัวอำเภอหรือว่าเข้าตัวเมืองก็ง่ายนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ จะขอรูปขอวิดีโอเพิ่มเติมทักได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ